ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาตมาภาพพระอธิการวัฒนาเสียงทองหรือพระอธิการวัฒนาฉันทโกก็จะ นำคลิปในเรื่องของงานปริวาส นี่ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องงานปริวาสให้ฟังว่า การอยู่ปริวาสกรรม ที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นยังไงนะเราก็มาฟังดูนะอาตมาก็จะมาพูดให้ฟังในเรื่องของ งานปริวาสแต่ละที่นะ <coughs> ปริวาสนี้เป็นแต่เพียงองค์ประกอบแต่ความมุ่งหมายที่จริงความมุ่งหมายจริงๆความมุ่งหมายที่จริงๆนั้นมุ่งหนักไปทาง ปฏิบัติ คือต้องการให้ผู้มาประพฤติปฏิบัตินั้นได้ความรู้ความเข้าใจเกิดปัญญา ในภาคปฏิบัติ เข้าใจในภาคปฏิบัติจนสามารถทำสมาธิทำฌานยังอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นในขันธสันดาน ตามบุญญาธิการที่ได้สร้างสมอารมณ์มา ใช่ไหมโยม อันนี้เป็นความประสงค์หลักที่สุดแต่ปริวาสนี้เป็นเพียงองค์ประกอบ ปริวาสนี้เป็นเพียงองค์ประกอบแต่ว่า เป็นเพียงองค์ประกอบนะปริวาสเนี่ย หากว่าไม่มีปริวาส การปฏิบัติจะได้ผลคุ้มค่า คือจะไม่ได้ผลคุ้มค่านะขออภัย หากไม่มีงานปริวาสหากไม่มีปริวาสกรรมเนี่ยการปฏิบัติก็จะไม่ได้ผลคุ้มค่าคือ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะ ก็เลยต้องมี <coughs> ต้องมีปริวาสประกอบขึ้นมาอีก ท่านทั้งหลายที่พูดกัน ที่พูดพูดกันว่าเข้ากรรม อันนี้ภาษาบ้านบ้านเรานะภาษาบ้านเราตื้นๆนะ ว่าเข้ากรรมคำว่าเข้ากรรมก็คือ เข้าทำงานเพื่อความบริสุทธิ์ เข้ากรรมก็คือการเข้าทำงานให้เข้าบริสุทธิ์ทำงานเข้าบริสุทธิ์ หมายความว่าเราทำงานทางใจต้องการที่จะให้เกิดความบริสุทธิ์นับตั้งแต่ ศีวะ นับตั้งแต่ศีล วิสุทธิ ขึ้นมาจนถึงจิต วิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิไปตามลำดับตามลำดับ การงานใดที่เรา มากระทำเพื่อต้องการความบริสุทธิ์ หรือว่างานใดที่เราเข้าอยู่หรือ เข้าค่าย หรือเข้าอยู่ในสถานที่ที่จำกัดให้อยู่อันนี้เรียกว่า อยู่กรรม คืออยู่ทำงานเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ทีนี้มาทำความเข้าใจในเรื่องคำว่าปริวาสก่อน คำว่าปริวาสที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือน กับปริวาสนี้ท่านแบ่งเป็นภาค เป็นปริวาสมานัต ปฏิ กัสนา และอภาน มีองค์ประกอบสี่องค์ คำว่าคำว่าปริวาสแปลว่าอะไรโยมแปลว่าอยู่ใช้ให้ครบกำหนดที่ปกปิดไว้ก่อน อยู่ใช้ให้ครบกำหนดที่ปกปิดไว้ก่อนจำไว้นะ ปริวาสนี่แปลว่าอยู่ให้อยู่ใช้ให้ครบกำหนด ที่ปกปิดไว้ก่อน อ่าสมมุติว่าเรา ต้องครุกอาบัติ เช่นเราได้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษมาแล้วห้าวันอย่างนี้ เราต้องอยู่ปริวาสให้ครบเท่าไหร่ห้าวันเสียก่อน จึงจะขึ้นมานัตได้ใช่ไหม อันนี้เรียกว่าปริวาสนะ หรือว่าบางท่านบวชมาเป็นปีปกปิดอาบัติไว้เป็นปีก็ต้องอยู่ปริวาสครบ ปีเสียก่อนจึงจะขึ้นมานัตได้ อันนี้เรียกว่าปริวาส ท่านทั้งหลายเมื่อกล่าวมาถึง ถึงนี้ก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาว่า ทำอย่างไรเราเนี่ย บวชมาตั้งห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปี หรือสามสิบปีแล้วเนี่ย เรามาอยู่ปริวาสเพียงสามวันแล้วก็ขึ้นมานัต มันจะบริสุทธิ์ได้ไหม อะไรทำนองเนี้ย ท่านทั้งหลายขออย่าได้คิดเช่นนั้นเพราะว่าพวกเราทั้งหลายส่วนมากเราปลงอาบัติเกือบทุก จะทุกวัน หรืออย่างช้าที่สุดก็สองวันหรือสามวันก็ปลงอาบัติใช่ไหม แม้จะต้องหรือไม่ต้อง อาบัติสังฆาทิเศษก็ตาม เราเผื่อเหนือตกใต้เราก็ได้ปลงอาบัติตามปกตินั้นสามวันเราต้องปลงอาบัติแล้ว หรือหากว่าประมาทมากกว่านี้เจ็ดวันเราก็ปลงอาบัติ วันพระเราก็ปลงอาบัติหรือแม้จะช้าสักปานใดก็ตามคงไม่เกินสิบห้าวันเราก็ปลงอาบัติเพราะ สิบห้าวันเราลงอุโบสถเราก็ปลงอาบัติกัน ถ้าพูดถึงตรงนี้คนที่ไม่เห็นธรรมคนที่มองไม่เห็นธรรมะ เขาจะไม่เข้าใจในหลักธรรมเขาจะบอกว่าเออ เวลานั่งสมาธิบอกว่านั่งไปเลยมึงเหาะเชิญเหาะได้เลย นั่งทั้งวันมันก็ไม่เหาะคนไม่เห็นธรรม จะคอยขัดอย่างเงี้ย ทำไปให้มันได้นิพพานทำไปให้มันได้มรรคผลนิพพานให้มันสูงสูงคนไม่เห็นธรรมจะจะชอบพูดอย่างนี้ แต่ถ้าคนเห็นธรรมจะไม่ขัดในธรรม ของพุทธเจ้าจำไว้ คนที่ไม่เห็นธรรมจะชอบขัดธรรมขัดคนที่เขาทำความดีอ่ะ คนที่เขาฝึกศึกษา ศึกษาความดีทำอะไรดีทุกอย่างแต่ชอบขัด แต่ชอบขัดธรรม จะไม่เห็นกับคนที่เขาทำดีนะไอ้คนนี้เป็นเป็นพวกคนที่เป็นคนพาลนะ คนพาลคนไม่ไม่เห็นธรรมคือคนไม่เห็นธรรมอ่ะคนมืด คนที่เขาแสวงธรรมแสวงโมกขธรรมเขาต้องการธรรมของความความสงบธรรมคือความสงบสุขไงมีความสุขกายสบายใจ หลับก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มันเป็นอรหันต์ให้มันเป็น พระอนาคามีให้มันเป็นโสดาบันอะไรไม่ใช่ คนที่ปฏิบัติธรรม ดีๆคนก็ต้องเห็นธรรมสิ ถ้าไม่เห็นธรรม มันจะพยายามขัดเราอย่างเงี้ยขัดขัดในข้อธรรม แต่เท่าที่เห็นโดยเฉพาะในการภาคในในในภาคอีสานเนี่ยอย่างบ้านอาตมาก็อยู่ภาคอีสานอยู่ภาคอีสานนี่ นะ ไปไปมาๆแล้วก็สังเกตเบิ่งในสมัยที่ ตอนอาตมาบวชเณรให้แม่เนี่ยแต่บ่ได้ถึงได้บวชเณรก็บวชได้ สี่ห้าห้าพันสี่ห้าห้าปีพุ่นเด้สิบปีพุ่นเด้ อืมแล้วก็มาต่อพระ ไปไปมาๆนี่ตอนนั้นก็ ส่วนมากก็ปลงอาบัติกันทุกวันทุกวัน อย่างช้าก็สามวันก็ปลงอาบัติ ท่านทั้งหลายเมื่อสองสามวันเราก็ปลงอาบัติอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้ปกปิดนะไม่ได้ปกปิดถือว่า เราปกปิดได้เพียงสามวันเราก็อยู่ปริวาสสามวันก็ขึ้นมานัด อีกอย่างหนึ่งนะท่านทั้งหลายหากว่าเราปลงอาบัติ ทุกวันทุกวันเนี่ยอยู่ก็อยู่นี่ก็ดีนะ หรือว่า สามถึงสี่ วัน ปลงอาบัติครั้งก็ดี ในขณะที่ปลงอาบัตินั้นก็จะถือว่าเราเนี่ยได้บอกไว้แล้วนะว่า เราได้ได้บอกแล้วเราไม่ได้ปกปิด ท่านทั้งหลายก็ก็ก็คิดดูว่า คำที่ปลงอาบัตินั้นนะ ว่า สัพพตาอาปติโยอโรเจมิสัพพา คารุลหุกาอาปติโยอโรเจมิ คือเราได้บอก เปิดเผยก็คือเปิดเผยคำว่าบอกก็คือเปิดเผยครุกาบัติทั้ง ละหุกาบัติส่วนที่เป็น ละหุกาบัติเช่นทุลัจใจปาจิตตีปาจิเทสนิยะทุกกฎทุพภาสิต ก็เป็นอันพ้นไปบริสุทธิ์ไปส่วนที่เป็นครุกาบัติเช่นอาบัติสังฆาทิเสส อันนี้ก็ถือว่าเราได้บอกแล้ว ไม่ถือว่าปกปิดไว้แต่อย่างใด มีพระเถระรูปหนึ่งมาปฏิบัติอยู่ที่ ปฏิบัติ เคยท่านเคยปฏิบัติท่านมาพูดให้ฟังว่าท่านบวชมาแล้วยี่สิบกว่าปี ปฏิบัติมายี่สิบกว่าปี แล้วปฏิบัติไปไปไปได้ก็สามวันสภาวะธรรมมันก็เกิดขึ้นเมื่อสภาวะธรรมเกิดขึ้นดวงจิตนี่มันก็เหมือนกับ เหมือนกับมันมีตนมีตัว มันพูดขึ้นมาเหมือนกันกับ เราเปิดวิทยุฟัง เหมือนเอาวิทยุเนี่ยไปไว้ใน ร่างกายของเรา ไปไว้ที่หัวใจของเราเวลาปฏิบัติพระกรรมฐาน ไปก็ร้องขึ้นมาว่า กรรมขาดแล้วกรรมขาดแล้วกรรมขาดแล้ว พระเถระรูปนั้นก็บอกว่ามันขาดได้อย่างไรวะ หรือว่าเราอยู่ปริวาสเรารักษาวัด ไว้ไม่ดี ตำรวจไปตำรวจมามันก็ไม่ขาดนี่นา เราไม่ได้ล่วงละเมิดกฎของการเข้าปริวาส แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจว่าพระเพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปนั่งสมาธิ ก็ดีเดินจงกรมก็ดี มันอุทานขึ้นมาว่ากรรมขาดแล้วกรรมขาดแล้ว ขึ้นมานัดได้ขึ้นมานัดได้มันบอก มันได้ยินเสียงในร่างกาย เมื่อปัญญาแก่กล้าก็รู้ขึ้นมาว่า คำว่ากรรมขาดนี่หมายก็หมายความว่าเราอยู่ปริวาสกรรมจนครบกำหนดแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนโน้น แม้เราจะบวชมานานสักปานใดก็ตามเราปลงอาบัติเกือบทุกวันเมื่อปลงอาบัติเกือบทุกวันแล้วเนี่ย ก็เป็นอันว่าเราไม่ได้เป็นปกปิดอาบัติไว้ เราเข้าปริวาส มาสามวันนี้ก็ ก็ครบอายุของปริวาสแล้ว ขึ้นมานั้นได้แล้วเกิดความรู้ขึ้นมา บางรูป ก็มาถาม มาจากส่วนกลางก็มี อย่าง ญาติโยมก็ดีพระอาจารย์ที่ดังๆก็มีนะที่ไปอยู่กับหลวงพ่อนะอันนี้ ท่านหลวงพ่อท่านพูดให้ฟังนะหลวงพ่อท่านก็บอก มาถามหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ที่วัดอ่ะครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สดใสหรือพระอาจารย์ ทองใสประมาณเนี้ย ท่านเป็นนักปริวาส แล้วแล้วก็หลายๆองค์ด้วยเกจิอาจารย์ดังๆ อย่างอาจารย์มหา พระอาจารย์อาจารย์มหาเลิศกับพระอาจารย์มหาฝ้าย อาจารย์มหาเลิศนี่ก็ประโยคเกต อาจารย์มหาฝ้ายก็ประโยคเก้า ขึ้นเครื่องบินมาลงที่อุบลเนี่ยแล้วต่อรถมา ถามเลยว่าหลวงพ่อผมนี่บวชมาสิบกว่าปีแล้ว มาเข้าปริวาสสามวันเท่านั้นมันจะบริสุทธิ์ได้อย่างไร อายุของปริวาสนะ มันจะครบได้อย่างไร เพราะว่าผมไม่เคยได้บอก ได้เปิดเผยเลยนะประมาณนี้ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าอาจารย์มหา จบเรียนธรรมเจ็ดประโยคเนี่ย เรียนธรรมเก้าประโยคก็ลองคิดถึงโครง อุโบสถ บทที่ท่านแต่งไว้ให้ปลงอาบัตินั้นว่า สัพพาคารุหกาอปติโยอรุเจมิ คือเราบอกทั้งที่เป็นครูเป็นครุกาบัติทั้งที่เป็นละหุกาบัติเวลาสัพพตา เราก็บอกทั้งส่วนที่เป็นครุกาบัติทั้งที่เป็นละหุกาบัติแล้ว เนี่ยหลวงพ่อเราบอกงี้นะ ส่วนที่เป็น ละหุกาบัติก็เป็นอันพ้น ไปส่วนที่เป็นครุกาบัติเราก็ได้บอกไว้แล้วเราไม่ได้ปกปิดดอกท่านอาจารย์มหา อาจารย์มหาทั้งสองรูปนั้นก็ยกมือท่วมหัวเลยว่าหลวงพ่อครับ ผมนี่เป็นปริญญาธรรมเก้าประโยคผมนี่เป็นปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ผมยังไม่ได้คิดเลย พอได้ฟังหลวงพ่อพูดเท่านั้นผมก็ ผมจึงเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา นี่แหละท่านทั้งหลายอย่าได้คิดว่า เราเข้าปริวาสเพียงสามวันจะไม่บริสุทธิ์อะไร ทำนองนี้ อย่าได้คิดอย่างนั้นเลยถ้าว่าเราได้ปลงอาบัติบ่อยๆก็ถือว่าเราได้บอก ไม่แล้ว ซึ่ง ครุกาบัติและ ละหุกาบัติอาบัติเล็กอาบัติ กลางมันก็หายหมด ทีนี้เมื่อเราเข้าปริวาสแล้วเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็จะได้ขึ้นมานัตคำว่ามานัตนี่แปลว่า นับราตรี คือต้องอยู่ให้ครบหกราตรีเสียก่อนจึงจะขออภานได้อภานกรรมน่ะเขาเรียกว่าอภานกรรมน่ะ แต่คนส่วนมากจะไม่มีกรรมบอกว่าขออภานขึ้นเลยเขาเรียกว่าอภานอภานกรรมการขึ้นมานัตที่หากว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนทำอยู่ทุกวันทุกวันเรา ประพฤติมานัตอยู่สามวันก็บริสุทธิ์แล้วแต่ก็ยังอภานกรรมไม่ได้ เพราะว่ามานัตนี้ต้องสำเร็จด้วยสงฆ์ คือสงฆ์เป็นผู้ตัดสิน เมื่อเราประพฤติ มานัตครบหกราตรีแล้วเนี่ย จึงจะอภานกรรมได้ คำว่าอภานเนี่ยแปลว่าอะไรโยมคำว่าอภานก็แปลว่ากิริยาที่เรียก เข้าหมู่ คือสงฆ์เป็นผู้รับรอง สงฆ์เท่าไหร่ ผู้รับรองยี่สิบรูปขึ้นไป อย่างน้อย เป็นผู้รับรองว่าบริสุทธิ์แล้วก็เรียกเข้าหมู่ได้ ทีนี้ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าในขณะที่เราอยู่ปริวาสอยู่ดีก็ดีนะปฏิบัติมานัตก็ดี บังเอิญไปต้องครุกาบาตตัวใดตัวหนึ่งซ้ำเขาอีกที ก็จำต้องเป็น ก็จำเป็นต้องขอ ปฏิกัสนา ปฏิกัสนาคืออะไรโยมก็คือกิริยาที่เรียกเข้าหาอาบัติเดิม ปฏิกัสนาเนี่ยเรียกเข้าหาอาบัติเดิม สมมุติว่า เราอยู่ปริวาสมาแล้วสามวันแล้วเนี่ย ปริวาสมาสามวันแล้ว สมมติว่าเราปกปิดอาบัติไว้หกราตรีนะ เราเข้าปริวาสมาถึงสามราตรีแล้วอีกสามราตรีก็จะขึ้นมานัดได้นี่บังเอิญไปต้อง ครุกาบัติตัวใดตัวหนึ่ง เข้าอีก เมื่อเราต้องครุกาบัติอย่างนี้ต้องขอปฏิกัสนา คือต้องอยู่ปริวาสกรรมใหม่ ถ้าสมมติว่าเราต้องครุกาบัติ สมมติว่าคืน สมมติว่าคืนไหนก็ตาม ว่าเรา ปฏิปกิเราก็ปกิติเดิม ว่าแล้ว นะ ว่าได้แล้วอย่างนั้นนี้เราสมมติว่าเราปกปิดไว้หนึ่งหนึ่งคืน หนึ่งวัน ก็ต้องอยู่ ปฏิกัสนาหนึ่งวันแล้วก็ รวมกันกันหนึ่งคืน รวมกันทั้งปริวาสที่เหลืออยู่อีกสามวันเราอยู่ปริวาสทั้งหกราตรีเราก็ขอมานัตได้ นะ แต่ทีนี้ เรามาอยู่ได้เพียงได้ได้สามวัน ไม่ต้องครุกาบัติซ้ำเข้าอีกเข้าอ่าไม่เข้าเข้าไปอีกเราก็ต้องปฏิกัสนา ปริวาสหนึ่งวันหนึ่ง ปริวาสหนึ่งวันอ่าหนึ่งคืน แล้วก็อยู่ปริวาสต่ออีกสามวันก็เป็นอันว่าปีนั้น เราเข้าปริวาสเจ็ดราตรีจบแล้ว จึงจะขึ้นมานัดได้ ประมาณเนี้ย นี่สิบเจ็ด นาทีแล้วเอาสักยี่สิบนาทีนะ เหตุหนึ่งนะถ้าหากว่าในขณะที่เราอยู่มานัต อยู่ในขณะที่เราประพฤติมานัตอยู่ได้ห้าราตรีเหลืออีกหนึ่งราตรีก็จะ ได้อภานกรรมบังเอิญไปต้องครุกาบัติตัวใดตัวหนึ่งซ้อนเข้าอีก ก็ต้องปฏิกัสนาในมานัต หากว่าเราต้องครุกาบัติแล้วปกปิดไว้คืนหนึ่ง ก็ต้องปฏิกัสนามานัตหนึ่งคืน ก็อยู่ชดเชยอีกคืนหนึ่งจะได้อภานกรรม พวกเราทั้งหลายส่วนมากไม่ได้ปฏิกัสนาหรอก แต่หากว่าจำเป็นจึงจะได้ปฏิกัสนาถ้าอยู่เหมือนกับที่ พวกเราทั้งหลายอยู่อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิกัสนา ข้อสำคัญขอให้ท่านทั้งหลายระวังตัวเองนะขอให้เอาชนะตัวเองให้ได้ครับ อย่าแพ้ตัวเองอย่างไรอย่างไรก็พยายามเอาชนะตัวเอง อย่าให้ปฏิกัสนาหากว่าอารมณ์ทางเพศมันรุนแรง วิธีแก้ไข ก็ง่ายนิดเดียว เอายาทิงเจอร์เนี่ยมาเจ็บไว้เลย รู้จักยาทิงเจอร์ไหม เวลามันเกิดปฏิกิริยาขึ้นมามันทนไม่ไหวจริงๆ เทยาทิงเจอร์ไปใส่มันเลยหด เข้าเหมือนดักแด้เลย <laughs> ยาทิงเจอร์เห็นไหมยายาที่ใส่ ใส่แผลมันแสบๆนะ เวลามัน องคชาตมันลุกขึ้นมาเทยาทิงเจอลงไปเลยปึ๊บมันสิหดปันดักแด้เลยมันจืดหดลงไปเลยบัดนี้ <laughs> เบิดเลย <laughs> ง่ายๆเอง วิธีการดับอ่ะ ง่ายนิดเดียว แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกการที่ล่วงทางเพศไม่มีนะ วิธีแก้มันง่ายไม่ต้องไปกำหนด มันหรอก แข็งหนอแข็งหนอน่ะ ก็ไม่ต้องไปกำหนดหรอก ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งนั้น แสดงปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องกำหนดรู้ ไม่ต้องกำหนดรู้หนอรู้หนอก็ไม่ต้องกำหนด มันจะเอากูจริงๆหรือเนี้ย เปิดขวดยาทิงเจอร์มาแล้วก็เทใส่เลย <laughs> จบเลยใช่ไหม เหมือนกับพระรูปหนึ่งนะโยมไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล สรรพสิทธิ์ ประสงค์ที่อุบลนะนะ เนี่ย ปีนั้น ไปผ่านิ้ว ผ่านิ้ว แต่ขอไม่เอ่ยชื่อเขานะเวลาไปผ่านิ้วทางนางพยาบาลก็มามาจับดู พอดีจับดูมันก็เลยแสดงปฏิกิริยาขึ้นมานะ ก็พูดว่าอย่ากำหนัดเต้อย่ากำหนัดเต้ มันยิ่งขึ้นมาก <laughs> อย่ากำหนัด ฉันเต้ อย่ากำหนัดฉันเต้ อ่ามันก็ยิ่งมีปฏิกิริยาขึ้นปฏิกิริยาขึ้นขึ้นขึ้น ของกายสิทธิ์มันตึงขึ้นตึงขึ้นมา เขาบอกอย่างไร เขาก็ยังไม่ยอม ลดราวาศอก ผลสุดท้ายเอา เขาเอายาทิงเจอร์เนี่ยเทใส่ ให้พอมันถูกยาทิงเจอร์เท่านั้นมันก็หด ปานดักแด้เลย แทนที่เราจะต้องอาบัติสังฆาทิเศษไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรเจ็บแสบนิดๆหน่อยๆอันนี้วิธีแก้ง่ายๆนะ เรายังไม่ได้ใช้กรรมฐานตอนนี้ แต่ว่าใช้วิธีแก้ง่ายๆทำไปตามภาษาชาวบ้าน มีพระรูปหนึ่งมามาปฏิบัติอยู่ในห้องกรรมฐานแต่ขอร้องอย่าทำเหมือนพระรูปนั้น เวลาทำไปทำไปแล้วก็บอกว่า หลวงพ่อผีมา หลวงพ่อผีมา เสพผม บอกว่าผีมาข่มขืนประมาณเนี้ย ผมเดินจงกรมอยู่ผีมาเสพผม อย่างโน้นอย่างนี้นั่งสมาธิอยู่ผีมาเสพผมอย่างนั้นอย่างนี้ คืออารมณ์ทางเพศมันรุนแรง เวลาปฏิบัติขึ้นมาเวลาปฏิบัติพระกรรมฐานไปเนี่ย พวกนิพพิทาญาณมันเกิดขึ้นมาพวกปฏิสังขายานพวกนิพพาน พวกนิพพายานน่ะมันเกิดขึ้นมา มันจะเกิดรุนแรงขึ้นมาผลสุดท้าย แกเอาเข็มแทงเลย แทงด้านหลังทะลุเลย หลวงพ่อหลวงพ่อเสร็จผมแล้วเสร็จผมแล้วอะไร เสร็จผมแล้วผมเอาเข็มแทงเอาว่างั้น เรื่องอย่างนี้ ก็อย่าให้มี เพราะเป็นการทำร้ายตัวเองต้องอาบัติเป็นอันว่า เมื่อเราขึ้นมานัดครบหกราตรีแล้ว ก็จึงได้อภานกรรม เมื่อสงอภานกรรมแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ก็ถือว่า ศีลของเราก็สมบูรณ์ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ หากว่าการอยู่ปริวาสยังไม่ได้อภานกรรมเช่นอยู่ปริวาสไปแล้วยังเหลืออยู่อีก สิบวัน จะได้ขอจะได้ขึ้นมานัดอย่างนี้บังเอิญ เรารู้สึก เราสึกขาลาเพศไปซะ ยังไม่ได้ขึ้นมานัด ยังไม่ได้ขึ้นอภานกรรมเลยเราอยู่ปริวาสกรรมมานานพอสมควรเหลืออีกสิบวันจะครบอายุของปริวาสแต่เราสึกขาลาเพศไปซะ เมื่อสึกขาลาเพศไปภายหลังกลับมาบวชใหม่ก็ต้องอยู่ปริวาสอีกสิบวันต้องอยู่ปริวาสให้ครบอีกสิบวัน จึงจะขึ้นมานัดได้ เนี่ยมันติดไปจนเป็นโยมน่ะสึกไปมันก็ไม่หาย นี่นะพระพุทธเจ้า เด็ดขาดนะคือไม่ยอมให้หมู่ ได้ง่ายๆนะหากว่ายังไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย ไม่ยอมให้เข้าหมู่ง่ายๆนะ ไม่ทรงรับรองแต่พระองค์ก็ทรงให้เกียรตินะ แทนที่เรามาบวชใหม่จะต้องอยู่ปริวาสนับ หนึ่งใหม่ก็ ไม่ต้องนับใหม่ ให้นับบอกให้นับบวกราตรีได้เลย ที่อยู่ปริวาสมาแล้วก็ถือว่าเป็นอันแล้วนะไปนะ แต่ที่ยังไม่ได้อยู่ยังอีกสิบราตรีนี้ยังยัง ยังไม่ได้อยู่ก็ต้องอยู่ปริวาสให้ครบสิบราตรีเสียก่อนจึงจะขึ้นมานัดได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเรามาฟังคลิปที่สองกันแล้วกันโยมก็ขอเจริญพรอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ